สำหรับที่คนมองหาบ้านพักตากอากาศ แต่ได้ความรู้สึกแบบคฤหาสน์ ต้องบ้านหลังนี้ที่นี่ไทยใหญ่สุดในโครงการ เนื้อที่ดินนะคะ อยู่ที่ 182 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 450 ตารางเมตร มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ แต่ละห้องนอนจะมีห้องน้ำส่วนตัว และบอกได้เลยนะว่าห้องน้ำ2ห้องนะคะ ใหญ่นะ เป็นห้อง master bedroom นะ ติดอ่างจากุซี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงด้านล่างของอาคารนะ บอกได้เลยว่า ใหญ่โอ่โถงมากนะคะ ดูแบบบ้านเลยก็ได้นะคะว่าแบบบ้านหลังนี้นะมีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นพิเศษมาก ไม่เหมือนแบบบ้าน หลังอื่นๆในโครงการนะคะ ซึ่งเราจะออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกว่านอกเหนือจะเป็นคฤหาสน์ที่สวยงามแล้ว บ้านหลังนี้ยังออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบหรูหราต้องการอยู่แบบคฤหาสน์แต่เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ชานเมืองพัทยา คุณเชื่อไหมคะว่า หลังนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นชานเมืองเขตกรุงเทพนะหลักร้อยนะคะ ที่นี่ขาย ต่ำกว่ามากกว่า 70% เลยนะคะ ถือว่าราคาถูกกันมากๆค่ะ บ้านราคาถูก ในโครงการแพง บ้านคุณภาพคำพูดนี้มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังของหนิง ดูสวยงามมากแล้วก็ใหญ่สุดนะคะ ดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวสักพักจะพาเข้าไปดูในห้องนั่งเล่นกันนะคะว่าใหญ่มากขนาดไหน ทางฝั่งในนี้นะคะจะเป็นทางเข้าบ้านนะ แต่ตอนนี้หนิงให้ทางพนักงานนะคะ ได้เอาประตูออกไปเพื่อที่จะเปลี่ยนประตูบานใหม่ เราก็มาเข้าตรงข้างๆนี้เอานะ ส่วนห้องนั่งเล่นนะคะที่จริงแล้วประตูเข้าได้ประมาณ2ทาง ตรงนี้จะเป็นด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านข้างที่เราจะเดินไปที่ชานพักผ่อนและไปสระว่ายน้ำ คุณเห็นไหมคะว่าใหญ่มากขนาดไหน ฝั่งตรงนี้นะ เป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับให้คุณทำครัวนะคะ ครัวนี่คือจะทำเป็นครัวไทยหรือครัวยุโรปแล้วตรงกลางตรงนี้ยังสามารถทำเป็นไอแลนด์ได้อีกด้วยนะ เพราะยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยทีเดียวที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ฝั่งตรงนี้ก็คุณจะเห็นว่าเป็นกระจกบานสไลด์นะคะ ซึ่งเปิดปิดได้ด้านบนแต่ข้างล่างมันจะเป็นฟิกนะ ข้อดีของมันคือเราจะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ คุณด้วยเนื้อที่ที่มันกว้างอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้ว เปิดประตูไปนะคะ ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วตรงด้านข้างของอาคารที่อยู่ตรงด้านหน้าทางเข้าอาคารนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว หลังนี้เป็นหลังหัวมุม และเป็นหลังที่ติดกับ Common Area เหมาะสำหรับการซื้อพักผ่อนมาก เวลาที่เราเดินเล่นตรงสนามในบ้านเราเนี่ย พอมองไปรอบๆ ก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวตรงที่ Common Area นะคะ เป็นตำแหน่งบ้านที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ มองหาบ้านพักตากอากาศ แต่ได้ feel แบบคฤหาสน์ติดต่อมาดามหนิงอสังหาพาฟินค่ะ